นี่ครับมาจับงู โรงเรียนช่างฝีมือทหาร โอ้โหกองเชียร์เพียบเลย บาน โอ้ยงูเหลือม
หัวอยู่ฝั่งนู้นนะ
ซอกอยู่นี่
ไหนหัวอยู่ฝั่งนี้
งูอะไรงูเหลือมงูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยมึงเอาสอบใจดิเอาสอบใจมา เอ๊ะเอ๊ะเอาสอบใจไหม
ไม่จับเลย นายปล่อยอ่ะจับได้ไม่จับแล้ว
หนังมันติด
หนังติดมือนี่ติด
ถ้าเราเอาไม้ไปแหย่แล้วหนังมันก็จะหลอก
ไอ้อาร์ต
นี่เป็นไงเซียนนะ ไอ้ด้วง ดันหางเข้าไป
เอ๊ะ